ถ่ายลงคลิปพร้อม ลงไอ้นี่ พอตัก เขาสิเฮ็ดให้เพิ่น เดี๋ยวนะ
อันนี้อะไร เขาเรียก เขาเอิ้นนี่หยังนี่
เลือดแปลง เลือดแปลงหมู
ฮะ
แปลงหมู
แปลงหมู
เลือด เลือด
เลือดแปลงหมู อ่ะ ถ่ายรูป
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังเหรอ
แปลงหมู
เลือดแปลง เลือดแปลงหมู จาก สปป. ลาว
เลือดสด
ๆ ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่เด้อ ผมบ่เคยกินดอก
ก็คำใหญ่เกิน
อย่าฮากเด้อ เป็นไง รสชาติเป็นไง
หวาน หวาน หวานออกเค็มๆ
พ่อกินอะไรอ่ะ พ่อกินอะไรอ่ะ
พ่อกินอะไรอ่ะ พ่อกินเลือด กินได้เฉยเลยเนาะ ครั้งแรกปะ ครั้งแรกปะ ครั้งแรก อยู่ที่ประเทศลาวจ้า มาเที่ยวประเทศลาว
พ่อกินเผ็ดเหรอ